สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกครับนะครับนะครับนะครับอืมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาอยู่กับเกม Cooking Clash เฮ้ย Clash หรือเปล่า Clash ช่างแม่งเล่นดีกว่า มามา เราจะมารับบทเป็นพ่อครัวมือใหม่นะ อันนี้ผมก็ลองไป test ๆดูแล้ว ก็ยังไม่ได้เข้าใจเท่าไหร่นะ มา เราไปลุยกันเลยดีกว่า อะไร ไม่มีเน็ตไม่ให้เข้าเหรอ เฮ้ย อะไรวะ โอ้ ไม่มีเน็ตไม่ให้เข้าวะ โอ้ เกมนี้ไม่มีเน็ตไม่ให้เข้าเว้ย แต่ว่าตอนแรกมันก็เข้าได้นะ ตอนที่ผมทดสอบนะ ปิดบลูทูธก่อน เฮ้ย ปิดบลูทูธดิ เออ มา อันนี้เชื่อมเน็ตแล้วนะ โอเค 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 เล่นเลย เล่นเลย มา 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 ผมเล่นไปเลเวลหนึ่งอะนะ เออ แล้วปิดเน็ตน่าจะเล่นได้อยู่มั้ง ได้ไหม ได้ เออ เห็นไหม ถ้าเปิดเน็ตมันจะมีโฆษณาไง เออ เราแบบต้องใช้สูตรหน่อย มา ด่านสองนะครับ ผมทำให้ได้สามสิบเหรียญในเวลาหนึ่งร้อยวินาที มาแล้วนะครับ หัวหอมกับเจ้าแกะนะ เจ้าแกะน้อย อ๋อ อยากกิน เฟรนช์ฟรายทอดเหรอ ได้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  อ๋อ เฟรนช์ฟรายนะ เฟรนช์ฟราย ทอดเสร็จยัง ใส่กระปุกครับ เอาไป เฟรนช์ฟรายทอดนะ โอเค ไป ได้แล้วก็แบบ โอ้ย อร่อย อร่อย โอเค เยี่ยม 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 มา เฟรนช์ฟราย เฮ้ย ทำไมชอบแต่เฟรนช์ฟรายกันวะ เออ ไปไป จ่ายเงินด้วยนะ จ่ายเงินด้วย เยี่ยม นี่ไง ทอด เฟรนช์ฟราย ไป เฟรนช์ฟราย เฮ้ย เฟรนช์ฟรายอีกแล้ววะ เฮ้ย ทำไมมันมีแต่คนทอดเฟรนช์ฟรายวะ เฮ้ย เฟรนช์ฟรายกับไก่ย่าง เฟรนช์ฟรายรอแป๊บนึงนะ เจ้าหมู เจ้าหมูอ้วน โอ้ย มองตาปิบๆเลยวะ หิว หิว สงสัยหิว โอเค เอาไก่ ไก่กับหมูย่าง โอเค สักครู่ โอเคนะ อันนี้กินอะไรนะ หมู หมูย่างกับ ไก่ทอด โอเค โอเค ไปไป ได้แล้วนะ ไปไปไป จ่ายเงินมาเร็ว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  เวลาจะหมด ลูกค้าไก่เอาอะไรครับ ลูกค้าไก่ โอเค อ่ะ เฮ้ย มันจ่ายเงิน เฮ้ย มันโกง มันโกง เฮ้ย นั่นมันโกง ไอ้นั่นมันโกง เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าทันทันนะเราทันนะ เมื่อกี้ไอ้หมูมันจ่ายเงินไม่ครบอ่ะดิ เออ เฮ้ยไอ้หมอนี่มันมันโกงว่ะ เดี๋ยวเรามาอัพของก่อน อ๋อ เราต้องใช้เงินเพื่ออัพของ อย่างนี้หรอ เราอัพอะไรเครื่องชงกาแฟเหรอ วัตถุดิบเหรอ ไม่เอาไม่เอาไว้ก่อน เลเวลสามเฮ้ย เลเวลสามต่อไปเลย มา ลุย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  สามสิบห้าเหรียญเหรอ ในเวลาหนึ่งร้อย มาเร็ว มาเร็ว เจ้าแกะน้อย ไอหมูนี่มันตัวโกงนะเนี่ย เฮ้ย เฟรนช์ฟรายอีกแล้วว่ะ ทำไมมีแต่คนชอบเฟรนช์ฟรายวะ เอา เอาเฟรนช์ฟรายอีกแล้ว ไป จ่ายตังค์ด้วยนะมึง จ่ายตังค์ไม่ครบมึงกูนี่เห็นปืนไหม ปืนไหม อย่างแรกก็เหรอ แล้วก็หมูย่าง โอเค สลัดผักนี่ทำยังไงวะ สลัดผัก โอเค หมู ตามด้วยผักครับ แล้วก็ตามด้วย เอาไป แซ่บแซ่บแซ่บ วางอันนี้นะ แล้วก็ตามด้วยหมู โอเค รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับ ก็ตามด้วยผักนะ แล้วก็ประกบ ไป โอเค แล้วก็ต่อไปหมูย่าง หมูย่างรอแป๊บหนึ่งนะ โอเค จ่ายเงินมา จ่ายเงินมา โอ้ หมูย่างเหรอ ใส่จาน เอาไปครับจาน หมูย่างนะ หมูย่างนะ ต่อแถวกันนะครับ เป็นไฟรายโอเค ใส่จานนะครับ เชิญครับคุณผมทอง หมูย่างนะ อ้าว คุณแกะเอาไป โอ้ คนนี้คุณเยอะว่ะ ไม่น่าจะทันนะเนี่ย ไม่น่าจะทันจริงด้วย โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ด่านสามแล้วนะ ผ่านผ่านผ่าน โอ้ย แปดสิบแปด สิบแปดบาทเลยบุ้ย เฮ้ย เลเวลสี่ดิ หาให้ได้สี่สิบบาทเหรอ ในเวลาหนึ่งร้อยวิเหรอ เยี่ยม มา จัดมาดิ ได้หมดอะครับ มาครับ เจ้าแกะน้อย เอาอะไร เฟรนช์ฟราย โอเค อ่า ตอนนี้ย่างหมูไว้ก่อน โอเค แล้วก็นี่ แป๊บหนึ่งนะครับ เป็นเจ้าแกะกับ โอเค หมู ผัก ก็ตามด้วยปิด ไป เฮ้ย มีแต่คนอยากกินแฮมเบอร์เกอร์เลยว่ะ โอเคนะสักครู่ สักครู่นะครับผม ไป โอเค ใครกำลังหัวร้อนมาวะน่ะเอ้ย อ้าวแล้วคนนั้นเดินมาไม่สั่งอ่ะ โยนผิดคนโยนผิดคน เออไปดิเออ มาแล้วไม่สั่งของบ้าบอ มายืนขวาง หน้าอยู่ได้เออ เจอ <laughs> โยนมีด <laughs> โยนมีดบาดหัวไปเลย ไปโอเคเฟรนช์ฟรายนะ เฮ้ยทำไมมีคนชอบกินเฟรนช์ฟรายเยอะจังวะ อันนี้ก็เฟรนช์เอ้ามันหัวเราะอะไรวะ อ้าว อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมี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  นี่ไง นี่ไง มันจะมาปล้นมันจะมาปล้นมันจะมาปล้นเฮ้ยมันยิงลูกค้ามันยิงลูกค้า เฮ้ยมันยิงลูกค้าว่ะ โอ้เฮ้ยมันยิงลูกค้าว่ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเราต้องมีปืนนะใช่ใช่เราต้องมีปืน เมื่อกี้เห็นว่ามันมีโจรมาปล้นร้านขายอันนี้เราอะ เออ อันนี้อัพของกินเหรอ อืมปืนเหรอ ไหนอะ ไหนอะปืนเหรอหายังไงอะต้องเปิดเน็ตเล่นหรือเปล่าปืน ไปไหม ห้าสิบดอลลาร์ ห้าสิบเหรียญห้าสิบเหรียญ หาให้ได้ห้าสิบเหรียญเราเราต้องนี่ไงเรารับปืนเลย ขอดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะ เออมาเรามาเอาปืนก่อน อาจจะเสียงดังหน่อยนะเพราะว่า อัดในโทรศัพท์อะดิแบบเออ เสียงมันก็เลยดังอะดิ มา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  เร็วดี อืม เฮ้ยได้อย่างเนี้ย โอ้โฆษณาสองรอบเลยเหรอ โอ้โหแม่งโฆษณาสองรอบ เกมอะไรไดโนเสาร์เหรอ โอเคข้ามได้ละ โอเค อาจจะเสียงดังหน่อยนะตอนโฆษณา เออ อัดในโทรศัพท์นี่ไม่รู้มันปรับยังไงเลยที่แบบไม่ให้ได้ยินเสียงในเกมมันดังอ่ะ เออ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เอาเราข้ามยังไงอะกลับยังไง ย้อนกลับได้ไหม โอ้ย มันต้องให้เด้งไปเหรอ โอ้ย โอเค ปิดมาละ เราได้ปืนแล้วนะ ไอ้นี่ไงที่ไหนมา มา มา หมูหมูกินอะไร อ้าว กินไก่ทอดกับเฟรนช์ฟรายนะ รอแป๊บหนึ่งนะ ทอดไก่อยู่ เอาไป โอเค กินแล้วจ่ายเงินด้วยนะ เบี้ยวยิงมันเลยนะ เยี่ยม มันหัวเราะอะไรวะ มันโกงเงินเราอ่ะ ไม่ดูดิ เฮ้ย เจ้าแกะ เจ้าแกะตัวนี้อยากกินแค่แซนด์วิชผักนะ แกะไม่กินเนื้อ ผักสามชั้นไปเลย นี่ เอาไป เฟรนช์ฟรายทอดนะครับ เฮ้ย อะไรวะ มันฝรั่งอยากกินมันฝรั่งทอด <laughs> มันฝรั่งอยากกินมันฝรั่งทอด สักครู่สักครู่นะ สอง สาม โอ้ย ไหม้แล้วอ่ะ โอ้ ตอนนานเกิน รอแป๊บนึง มันฝรั่ง รอแป๊บนึง ไหม้เลยว่ะ ไปไป เอา เฮ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ เราผิดว่ะ เออ นี่อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ อันนี้อยากกินสลัด โอเค อันนี้ ย่างหมูก่อน นี่ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ย ไม่ทันว่ะ ไอ้บัว ขอโทษที อืม แต่อันนี้เรามีปืนแล้วนะ ไอ้ ไอ้ไหนแม่งมาพ่นให้สอยมันเลยนะ เออ ได้เวลาอัปเกรดอาหารแล้ว อัปเกรดอะไรบ้าง เอ้า ตัวไหนตัวเนี้ย เอาเพิ่มละ เอาเพิ่ม เพิ่มราคานี่ แต่ที่ขายดีมันเฟรนช์ฟรายไม่ใช่เหรอ เออ อัพไม่ได้เหรอ อันนี้อัพอันนี้ โอเค อ่ะ กาแฟ โค้กเหรอ โค้ก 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 ใช่ใช่ เฮ้ย หมดตังค์แล้วดิ โอ้ จนเลยวะ เปิดร้านขายมาก็จนเลยดิ วัตถุดิบเหรอ ให้ซื้ออะไรอ่ะ มันไม่มีเงินซื้อ ให้ซื้ออะไร ไปไป ทำงานต่อ ไปครับ เราต้องหาให้ได้หกสิบเหรียญ ในเวลาหนึ่งร้อยวินาที มาเลย อ๋อ คนนี้อยากกินสลัดผัก เออ เจ้าแกะน้อย ไป ไอหมูตัวนี้มันชอบหัวเราะไม่รู้มันจ่ายเงินครบปะเนี่ย อ๋อ นี่เป็นเฟรนช์ฟราย หมูย่าง โอเคนะ นี่เฟรนช์ฟรายพอกินแล้วไป เฟรนช์ฟรายไป หมูย่างไป เยี่ยมเยี่ยมกินแล้วก็ออกไปนะ อย่ามานั่งรอนะ กินแล้วก็ออกไปนะ หมูย่าง เฮ้ย มันเหมือนมันจ่ายเงินไม่ครบว่ะ หรือว่าคิดไปเองวะ เหมือนจ่ายเงินไม่ครบนะไอหมูอ่ะ เออ เออจริงว่ะ ไอหมูมันจ่ายเงินไม่ครบว่ะ เดี๋ยวนะถ้ามันจ่ายเงินไม่ครบรอบนี้จะจะสอยมันเลยนะ รอนะ มันจ่ายเงินครบไหม รอนะ เอ้ย ครบอยู่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไร ระวังปืนยังไงอะ เอ้า โอ้ ไล่ ไล่ออกจากร้านเลย ยิงปืนไล่มันเมื่อกี้เนี่ย โอ้ ไม่ ไม่ทันแล้วอะดิ เผลอลั่นไกอะดิ เมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษ โอ้ ไม่ทันแล้วเนี่ย ไปไป เฮ้ย แต่ผ่านด่านอยู่นะ ผ่านด่านอยู่ เอาใหม่ เอาใหม่ ไป เลเวลเจ็ดเลย ไม่อัพทั้งนั้นแหละ ไปเลย ขายให้ได้เจ็ดสิบเหรียญเหรอ เฮ้ย แต่ก็น่าจะได้อยู่มั้ง ไก่ทอด ไก่ทอดใส่จาน โอเค ไก่ทอดใส่จาน เฟรนช์ฟรายนะ ไป เฟรนช์ฟราย อันนี้ก็เฟรนช์ฟรายนะ เฟรนช์ฟรายขายดีไป เจ้าแกะน้อย เอาเฟรนช์ฟรายไป เอานี่ เฟรนช์ฟรายก็เจ้าแกะน้อยชอบกินเฟรนช์ฟรายว่ะ เออ นี่ไง จ่ายเงินมา ไป เฮ้ย ทำไมมีแต่คนชอบกินเฟรนช์ฟรายวะ เออ เออ อันนี้ ไก่ทอดเหรอ โอเค เฟรนช์ฟรายไป ไก่ทอดใส่จาน อ้าว แล้วมันไม่เอาไก่ทอด อ้าว อะไรของมึง อ้าว เดี๋ยว อ่ะ เป็นฝ่ายทอดนะ แล้วก็ย่างหมูแล้วกัน โอเค ผัก เอาไป โอเค ทันอยู่นะ ไก่ทอดไม่น่าจะทันละ อดแดกไปซะ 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 <laughs> เฮ้ย ด่านเจ็ดแล้วว่ะ ไปต่อไปยังไม่เจอโจรเลยนะ เออ เตรียมปืนไว้แต่ยังไม่เจอโจรว่ะ อะไรเนี่ย ให้เราอัปเกรดอาหารเหรอ โอเค อัพเฟรนช์ฟรายดิ เพราะเฟรนช์ฟรายขายดีว่ะ เออ ไป เลเวลแปดไป แปดสิบเหรียญ ในหนึ่งร้อยวิเหรอ มาดิ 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 มามันฝรั่งอยากกินมันฝรั่ง <laughs> มันฝรั่งก็อยากกินมันฝรั่ง เออ เอาไป หมูย่าง สลัดผัก เอาไป โอเค โอเค ไปนะ แฮมเบอร์เกอร์เหรอ มาดิ นี่ แล้วก็ใส่ผัก แล้วก็โปะด้วย นี่ จ่ายเงินไป มันฝรั่งทอด โอ้ นกอยากกินหมูย่าง นกอยากกินหมูย่าง นี่ นี่ เอาไป นี่ นี่ เอาไป อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ จ่ายเงินมาด้วยจ้า อันนี้อยากกินอะไร อ๋อ อยากกินเบอร์เกอร์ผัก เบอร์เกอร์ผัก แกะกินเนื้อไม่ได้ ใช่ แกะกินเนื้อไม่ได้ ทอดก่อนนะ โอ้ นี่ไง เฟรนช์ฟรายไป มีแต่คนอยากกินเฟรนช์ฟรายเลยวะ สงสัยแซ่บ สงสัยแซ่บ แซ่บอีหลี เฮ้ย มีโจรมา นี่ไง โอ้ย ยิงผิดพลาด เฮ้ย ขอโทษ มาตื่นมา มากินข้าวก่อน อย่า อย่าโกรธ อย่าโกรธ เมื่อกี้ยิงโจร เฮ้ย อย่าโยนดิ โอ้ เฮ้ย ก็เมื่อกี้ไม่เห็นโจรหรือไง โอ้ มันจะมาปล้นร้านอาหารเนี่ย เออ มาโกรธกันได้ยังไงเนาะ เออ ไม่ดีเลย เราจะเล่นให้ถึงเลเวลสิบพอ มา เออ เกมนี้ก็พอใช้ได้นะ เล่นแก้เบื่อนะ เออ มาเจ้าหมูอ้วนมา กินอะไร เฟรนช์ฟรายกับเบอร์เกอร์เหรอ โอเค สักครู่นะ อันนี้สลัดผักไป เฟรนช์ฟราย เบอร์เกอร์ โอเค อันนี้หมูย่าง โอเค วัวย่าง เออ วัวย่าง เนื้อวัวหรือเนื้อหมูวะ จ่ายมาด้วย จ่ายมาด้วย จ่ายเงินมาด้วย อย่ามาทำหน้าแบบเจ้าเล่ห์นะเว้ย เออ จ่ายเงินมา เออ เฟรนช์ฟรายกับสลัดผักนะครับ เอาไปสลัดผัก เอาไป เฟรนช์ฟราย เฮ้ย เท่านี้ก็น่าจะผ่านแล้วมั้ง ไก่นะครับ แล้วก็ เฮ้ย หมูตัวนี้กินผักว่ะ หมูตัวนี้ไม่กินเนื้อว่ะ สักครู่นะ สักครู่นะครับ มันแปลกที่ว่าแบบ เอ่อ มัน มันอยากกินมันฝรั่งทอด <laughs> มันแต่อยากกินมันฝรั่งทอด หมูอยากกินหมู เออ งง โอเค มามามา รอแป๊บนึง สักครู่ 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 จะได้แล้ว จะได้แล้ว ใจเย็น มันฝรั่งไม่ทันว่ะ มันฝรั่งทอดนายต้องอดแล้วนะ ไม่ทันว่ะ เฮ้ย แต่ว่าเราได้ ได้ทะลุเป้าอยู่นะ เยี่ยม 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 มา เลเวลสุดท้าย เราไปอัปเกรดอาหารก่อนนะ เอ่อ เนื้อสัตว์เหรอ เราแบบเนื้อสัตว์หั่นเหรอ อืม มา มาเลเวลสุดท้ายแล้ว ก็เล่นคลายเครียดได้นะ แบบ เออ เข้ามาเล่นแล้วก็ออกอะไรอย่างเงี้ย อืม เบื่อเบื่อ เบื่อจากเกมนู่นเกมนี่ เครียดเครียดอย่างเงี้ย เออ มันฝรั่งทอดเหรอ สักครู่นะครับ นี่ครับ มันฝรั่งทอดของคุณนาย เอาไปเลย แล้วก็นี่ครับ มันฝรั่งทอดของพี่กระทิงนะ เอาไป โอ้ เนื้อย่างเหรอ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เยี่ยมเยี่ยม อร่อยอร่อย มาจ่ายเงินมา นี่นะครับ นี่นะครับ สักครู่ สักครู่ เรากำลังใช้สติ กินไป นี่นะครับ ไก่ทอด ไก่ทอดหาดใหญ่นะ อืม ไก่ทอดหาดใหญ่ อ้าว แล้วทำไม แล้วทำไมพี่กระทิง โอเค มันฝรั่งทอดนะ โอเค พี่กระทิง ไป กินเสร็จแล้วก็ออกนอกร้านนะครับ อย่ามาเกะกะนะครับ ลูกค้าต่อไปจะเข้ามา เยี่ยม แล้วคนนี้อะไรนี่ ขโมยเงินเหรอ โอเค นะครับ ไก่ทอด แล้วก็มันฝรั่งทอด ไม่เกินเป้าแล้วว่ะ เกินเป้าแล้ว สิบหกวิ ไก่ทอด ไม่ทันวันหนึ่งวิเออไอหมูจ่ายเงินมาก่อนนะก่อนจะออกนอกร้านนะ เยี่ยม เย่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  เรียบร้อย ก็ใช้ได้เล่นคลายเครียดนะอืม ใครที่อยากมาเล่นก็โหลดมาเล่นเลยนะ Cooking Cooking อะไรไม่รู้นะ ใช้ได้ใช้ได้ไปไว้เจอกันคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็ มารอดูกันได้แล้วกันเออ ไปบายก่อนนะพี่หมูบายบาย